สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมถนนไทยแลนด์กับแอดมินบ้านเฮาอีกแล้ว ตามสเต็ปตามสไตล์เพจถนนไทยแลนด์พาทุกคนเบิ่งบรรยากาศ ภาพมุมสูงของชุมชนและก็ถนนทุกคน ชุมชนหรือหมู่บ้านนี่นะครับ บ้านซับสมบูรณ์อยู่ใกล้บ้านผม ผมยังไม่ได้เคยมาถ่ายมุมสูงเลย ฉะนั้นแล้วบลอสาไปเบิ่งบรรยากาศภาพมุมสูงทุกคนนั่นนะตามสไตล์เพจถนนไทยแลนด์นะครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนเพจถนนไทยแลนด์อย่างร้านวิทูลโทรทัศน์เออวุฒิไข่สดเสริมสมบัติสังขพันธ์ คนละยำละหารทรายสำราญเฟอร์นิเจอร์ และโจ้พารวย ก็คือหมู่บ้านหรือชุมชนนี่ทุกคนอยู่ในพื้นที่ของอำเภอโนนดินแดง จังหวัดบุรีรัมย์มันนะ เป็นหยังคือบ่เคยมาบ่เคยมาอีหลีทุกคนเอออย่าเพิ่งน้อยใจ พี่น้องชุมชน พี่น้องหมู่บ้านซับสมบูรณ์อยู่ในเขตอำเภอโนนดินแดง แต่แต่เพจถนนไทยแลนด์ว่าท่านเคยมา เคยมาอยู่แต่บ่เคยมาบินรีวิว หรือถ่ายภาพมุมสูงให้เบิ่งนะพี่น้องนี่จากครัวเรือนจากหลังคาบ้าน ทุกคนผู้ใดเป็น เอฟ ซี ที่เบิ่งเพจถนนไทยแลนด์อยู่ตอนนี้ คอมเมนต์มาเบิ่งดูว่าบ้านซับสมบูรณ์เนี่ย มีกี่ครัวเรือนอ่าส่วนผู้ใดอยากเห็นผมไปถ่ายคลิปลักษณะนี้อยู่ไสกดคอมเมนต์มาทุกคนที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะกดแชร์ออกไปหลายๆเลยอยากเห็นผมไปถ่ายคลิปอยู่ไสนะคอมเมนต์มาพร้อมอ่าจะได้ฮู้นะ จะได้เอาไปเป็นโจทย์เขียนโน้ตไว้ว่าอืม อี พี ต่อไป เดี๋ยวเราจะไปถ่ายชุมชนนี้ หรือหมู่บ้านนี้นะ นี่ มุมนี้สวยงามมากทุกคน ส่วนหลายเด้อพี่น้องจากที่สังเกตนะแมนบ่แมนกะคอมเมนต์มาได้ก็คือพี่น้องอ่าชุมชนบ้านซับสมบูรณ์เนี่ยเพิ่นจะประกอบอาชีพตัดยางเออบ่แม่นภาคใต้นะภาคอีสานเฮาเนี่ยกรีดยางตัดยางนะภาษาอีสานบ้านเฮาเวลาเอิ้นอาชีพอ่าสวนยางนี่มักจะเอิ้นว่าตัดยางหรือกรีดยางฮะ <laughs> นี่ แผนมาทางนี้ นี่เขื่อนอ่างเก็บน้ำบ่แม่นเขื่อนขอไปทุกคนอ่างเก็บน้ำเขาเอิ้นกะอ่างเก็บน้ำมีหยังโอ้โหเห็นแต่ไกลๆทุกคน เห็นแต่ไกลๆตรงนั้นคือโรงพยาบาลโนนดินแดง <laughs> โรงพยาบาลโนนดินแดงคือมาอยู่ในป่าแต่อันแม่นแล้วครับ โรงพยาบาลโนนดินแดงอยู่มุมนั่นแหละครับทุกคนอ่า ส่วนถนนที่บินโดรนขึ้นเมื่อสักครู่นี้พุ่นเขื่อนแมนจังแมนเขื่อนพุ่นทุกคน นั่นคือเขื่อนลำนางรองอุ้ยรำนะเขื่อนลำนางรองทุกคน ส่วนถนนสายนี้ตรงเขาอำเภอนะครับอำเภอโนนดินแดง จังหวัดบุรีรัมย์นะ นี่เห็นบ่ความสวยงามป่ายางต้นยางเต็มเลยทุกคนนี่ไทยเบิงไทยเบิงอืมเออสวยงามสวยงาม เขตใด อำเภอใด หมู่บ้านใด ที่อยู่ใกล้อำเภอโนนดินแดง อยากให้ผมไปถ่าย ณ ตอนนี้คือมันถ่ายได้นะ ไปไกลกว่านี้บ่มีเงินเติมน้ำมันรถออกไปถ่ายนั่นแหละ เอาตรงๆนะทุกคน การที่จะออกไปถ่ายคลิปนะ มันต้องมีค่าใช้จ่าย มันมีค่าใช้จ่ายแน่นอน ค่าน้ำมันรถนะทุกคน ค่ากินนะ ออกไปถ่าย ฉะนั้นแล้วผมว่างจากงานประจำเหมารถ อ่า หรือรับจ้างขับรถเนี่ย ผมถึงจะออกมาถ่ายคลิปในลักษณะนี้ ให้ท่านผู้ชมได้ติดตามรับชมได้เด้อทุกคน อืม นี่ หมู่บ้านซับสมบูรณ์ เออ สวยงาม สวยงาม อันนี้ก็เป็นอ่างเก็บน้ำแม่นบ่นี่ อ่างเก็บน้ำอะไรนี่ โอ้ มีโรงเรียนพร้อม โรงเรียนบ้านซับสม สมบูรณ์นี่ นั่นวัด มุมนั่นเป็นวัด เออ พี่น้อง เวลานี้ผมถ่ายคลิปก็สวัสดียามเช้าเด้อพี่น้องเด้อ คลิปเพจถนนไทยแลนด์ก็มักจะออกอากาศคลิปช่วงหกโมงเช้านะ ส่วนช่อง YouTube ผู้ใดที่บ่ทันได้ติดตามช่อง YouTube ก็ฝากนะครับ เข้าไปใน YouTube แล้วอย่าลืมค้นหาคำว่าถนนไทยแลนด์นะ แล้วก็ฝากกดติดตามพร้อมพี่น้อง นี่โรงเรียน โรงเรียน โรงเรียน เออ มีนักเรียนจักคนเนาะโรงเรียนนี่ มีฮอดมอใดนี่โรงเรียนนี่ มีฮอดมอใดนี่พี่น้อง อ้าว กลับประมาณนี้ อยากเห็นผมไปถ่ายคลิปอยู่ไสคอมเมนต์มาได้ ใต้คอม ใต้โพสต์นี่ล่ะ ใต้โพสต์นี่ล่ะทุกคน เดี๋ยวจะออกไปถ่ายใหม่เบิ่ง ถ้ามีเวลาหรือโอกาสและจังหวะที่ได้ผ่านไปนะบริเวณนั้นๆ อำเภอนั้นๆเด้อทุกคนเด้อ นี่ โอ้ เศร้าบ่เศร้าเบิ่ง น้องๆนักเรียนกำลังเข้าแถว <laughs> เห็นบ่ น้องๆนักเรียนกำลังเข้าแถว ลูกๆหลานๆ จะว่าน้องกับ อืม ลูกๆหลานๆเนาะ พอลูกชายแอดมินก็ตอนนี้อยู่มสองแล้ว <laughs> อ่ะ คลิปนี้ อี พี นี้ก็ขอให้ทุกคนทุกท่านมีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับ เงินทองไหลมาเทมาตลอดปี และก็ตลอดไปนะ อย่าถือหวยพร้อมเด้อ คอยถือเลขถือหวย คลิปนี้สวัสดีครับ